้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลบบุรีเร่งปรับระดับไฟฟ้าแสงสว่างโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรายรมหาราชหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดลบบุรีโดยนายกเทศมนตรีเมืองลบบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินงานให้สวยงามและสมพระเกียรติ หลังจากที่จังหวัดลบบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลบบุรีเข้าดำเนินการตกแต่งโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายมหาราชเพื่อรองรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชประจำปี2565โดยในจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลบบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เข้าดำเนินการในส่วนที่รับผิดชอบทันที ผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้เดินทางไปที่พระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพบว่ามีเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลบบุรีได้เข้าดำเนินการประดับไฟฟ้าแสงสว่างโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีอย่างสวยงามด้วยระบบไฟฟ้าหยดน้ำหลากสีตามต้นไม้ต่างๆโดยรอบบริเวณซึ่งแม้ว่าการดำเนินการยังไม่เสร็จสิ้น และเมื่อเวลาช่วงคำ่ำหลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดระบบไฟฟ้าบางส่วนก็จะมีประชาชนเริ่มเข้าไปชมความสวยงามของระบบไฟฟ้าบ้างแล้วนอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลบบุรีจะนำดอกไม้นานา,นาชนิดเข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมในช่วงใกล้วันจัดงานโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลบบุรีกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดลบบุรีในการเข้าตกแต่งบริเวณโดยรอบของพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรนยรมหาราช ในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมห ah าราชประจำปี2565ทางเทศบาลเมืองลบบุรีได้ประชุมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการในการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความสวยงามและสมพระเกียรติ ทั้งนี้จังหวัดลบบุรีได้มีการประชุมคณะกรรมการการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชประจำปี2565โดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบตามข้อห่วงใยของคณะกรรมการโรคติดต่อให้ปรับรูปแบบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชแบบวิธีใหม่โดยเน้นการเทริดพระเกียรติสมเด็จพระนารายมหาราชให้ยิ่งใหญ่ซึ่งกิจกรรมเทิดพระเกียรติประกอบด้วยการรณรงค์แต่งไทยของชาวจังหวัดลบบุรี ตั้งแต่วันที่17มกราคมถึงวันที่18กุมภาพันธ์2565การจัดพิธีบวงสรวงและรำเทเเดิดพระเกียรติสมเด็จพระนาราย์มหาราชในวันที่16กุมภาพันธ์2565และการเสวนาทางวิชาการการประดับตกแต่งพระบรมราชานุาวรีย์สมเด็จพระนาราย์มหาราชและโบราณสถานที่สำคัญในจังหวัดลบบุรีเช่นพระปางสามยอด วัดพระศิีรัตนมหาธาตุบ้านหลวงรับราชทูตพระนารายราชนิเวศเป็นต้นโดยจังหวัดลบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลบุรีได้ประดับตกแต่งบริเวณพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนารายมหาราชโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อเตรียมการในการประดับตกแต่งพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนารายมหาราชให้สวยงามและสมพระเกียรติ โดยทางเทศบาลเมืองลบบุรีได้มีการประชุมหัวหน้าสนาชการในการเตรียมความพร้อมรวมทั้งการจัดเตรียมงบประมาณในการจัดตกแต่งบริเวณดังกล่าวให้สวยงามและสมพระเกียรติโดยจะมีการตกแต่งด้วยไฟฟ้าแสงสว่างดอกไม้ต้นไม้ที่เทศบาลเมืองลบบุรีซึ่งนอกจากนี้ในบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรนยรมหาราชแห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่ในการรำเทิดพระเกียรติ ในวันที่16กุมภาพันธ์2565ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายมหาราชโดยทุกปีที่ผ่านมาจะมีผรสงคนิกรชาวจังหวัดลบุรีเข้าร่วมรำเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมากโดยเทศบาลเมืองลบุรีก็พร้อมที่จะดำเนินการตกแต่งบริเวณพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนารายมหาราชให้สวยงามและสมพระเกียรติ การจากกันในวันนี้รายการทันข่าวทาเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักตร์ไกรเลิกกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวทาเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ